เราจะเห็นภาพนักปั่นจักรยานนะคะทยอยเข้าสู่เรียกว่าเส้นชัยก็ได้นะคะเส้นชัยจุดที่ ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ก็คือบริเวณพระลานพระราชวังดุสิตนะคะก่อนหน้านี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ทรงจักรยานพระที่นั่งเข้าสู่ภายในพระลานพระราชวังดุสิตนะคะตามมาด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้ทรงจักรยานพระที่นั่งนะคะมาจนถึงพระลานพระราชวังดุสิตแล้วและลำดับนี้นะคะพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ได้เสด็จถึงพระลานพระราชวังดุสิตแล้วเช่นกันนะคะหลังจากนั้นก็จะทรง ประทับ พักพระอิริยาบถนะคะ
ดิฉันดิฉันเชื่อว่า
ทรงแสดงมากๆนะคะตั้งแต่ตอนที่ขับตั้งแต่แรก
ทุกคน เห็นภาพนี้ก็คงจะต้องอดยิ้มไม่ได้ คือตั้งแต่เริ่มต้นที่จะทรงจักรยานจนกระทั่งเสร็จสิ้นพระภารกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังสดชื่นแล้วก็
พระลานพระราชวังดุสิตนะคะก่อนหน้านี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ทรงจักรยานพระที่นั่งเข้าสู่ภายในพระลานพระราชวังดุสิตแล้วและลำดับนี้นะคะพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ได้เสด็จถึงพระลานไปพระลานพระราชวังดุสิตนะคะตามมาด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้ทรงจักรยานพระที่นั่งนะคะมาจนถึงเราจะเห็นภาพนักปั่นจักรยานนะคะทยอยเข้าสู่เรียกว่าเส้นชัยก็ได้นะคะเส้นชัยจุดที่ ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ก็คือบริเวณราชวังดุสิตแล้วเช่นกันนะคะหลังจากนั้นก็จะทรง ประทับ พักพระอิริยาบถนะคะ